เครื่องยนต์คำรามหึ่งๆผลักให้สี่ล้อหมุนไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว ยานพาหนะวิ่งโฉบเฉี่ยวไปตามรางก่อนจะเข้าจอดที่สถานีจำลองส่งผู้โดยสารถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เจ้าพาหนะเล็กจิ๋วนี้คือหน้าตาของระบบขนส่งมวลชนแห่งอนาคต อนาคตที่เร็วกว่าประหยัดกว่าด้วย UrbanLoop
Donc le projet UrbanLoop, il a un objectif, c'est celui de proposer une alternative simple et efficace à l'utilisation de la voiture en centre-ville.
UrbanLoop เป็นโครงการวิจัยของมหาวิทยาลัยลอเรนที่ตั้งอยู่ในแคว้นลอเรนทางตะวันออกเฉียงเหนือของฝรั่งเศส เป้าหมายคือสร้างระบบขนส่งมวลชนในเมืองรูปแบบใหม่ที่ดีกว่าเดิม แตกต่างจากระบบขนส่งมวลชนทั่วไป UrbanLoop เป็นการเดินทางส่วนบุคคลผ่านท่อขนส่งที่ผู้โดยสารกำหนดเป้าหมายเองว่าจะไปลงที่ใด ด้วยระบบรางซึ่งเชื่อมต่อกันเป็นเครือข่าย UrbanLoop ไม่แวะจอดทุกสถานีแบบเดียวกับรถไฟฟ้าและนั่นทำให้การเดินทางด้วยวิธีนี้รวดเร็วกว่า รายงานจากชองฟิลิปเป้มองชูผู้อำนวยการโครงการ เครือข่ายของ UrbanLoop รองรับผู้โดยสารครั้งหนึ่งได้ถึงหลักพัน ในภาพรวมตลอดรางจะมียานพาหนะวิ่งรับส่งผู้คนไปมาไม่หยุดหย่อน แต่ละคันวิ่งด้วยความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งนั่นหมายถึงระยะทาง หนึ่ง กิโลเมตรภายในไม่ถึง หนึ่ง นาที
Euh, l'intelligence du système est dans ce processeur, c'est un processeur Atmega vingt-cinq soixante, euh, seize bits, euh, qui communique en fait avec un système central qui lui va coordonner la position de toutes les capsules pour que le trafic soit extrêmement fluide, euh, au niveau global. Donc le but c'est de faire un kilomètre, une minute, et consommer moins de un centime, euh, de, d'euros par kilomètre parcouru en termes de, de, d'énergie électrique. Voilà.
ขณะนี้ทางทีมวิจัยเริ่มทดลองระบบไปแล้วในระยะทาง สองร้อย เมตร ข้อดีอีกประการก็คืองบประมาณก่อสร้างที่ถูกกว่าการสร้างรถไฟฟ้ามาก ระบบรางของ UrbanLoop ที่อยู่ได้ทั้งบนดินและใต้ดิน โดยแปรเปลี่ยนไปตามผังเมืองนี้ใช้งบประมาณมากสุดอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรต่อ หนึ่ง กิโลเมตร ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการสร้างรถไฟฟ้านั้นสูงถึง หนึ่งร้อย ล้านยูโรต่อ หนึ่ง กิโลเมตร มากกว่านั้นกระบวนการใช้บริการก็ง่ายกว่าด้วยสถานีที่กระจายหลายจุดในเมือง ผู้ใช้เพียงแต่สั่งการด้วยสมาร์ทโฟนเท่านั้น
La personne arrive devant la station, euh, elle va avec son téléphone, euh, en un seul clic appuyer sur sa destination. Par exemple, ici nous sommes dans Nancy, nous allons choisir, euh, une destination, Artem, ça va générer un Q R code. La personne va badger son Q R code sur, euh, la station, sans rien avoir à, à toucher. Les portes s'ouvrent, à la fois les portes de la station et la porte du véhicule. La personne s'assied dans son véhicule, que nous appelons une capsule.
รายงานจาก World Economic Forum กรุงปารีสเมืองหลวงของฝรั่งเศส ติดอันดับ สี่ ของเมืองที่มีรถติดมากที่สุดในโลกในปี สองพันสิบเก้า ด้วยค่าเฉลี่ย หนึ่งร้อยหกสิบห้า ชั่วโมงบนถนนต่อปี อันดับหนึ่งคือกรุงโบโกตา เมืองหลวงของโคลอมเบีย ที่เฉลี่ยชาวโคลอมเบียเสียเวลาไปราว หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ชั่วโมงบนท้องถนน Urban Loop จึงคือความหวังใหม่ที่จะแก้ปัญหารถติด โดยทางทีมวิจัยคาดว่าน่าจะเปิดตัวระบบได้เร็วที่สุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ ภายในงานแข่งขันกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพ
Vient du nord de Strasbourg, près de Lauterbourg, et euh, on descend à Gap, à, au Cap d'Agde, et on est actuellement à combien, je crois, huit heures ou dix heures de route déjà, avec les bouchons et tout.
On est parti à cinq heures du matin et là il est euh, quatorze heures, on a fait euh, <laughs> neuf heures euh, pour faire euh, cinq cents, même pas cinq cents kilomètres.
ระบบขนส่งผ่านท่อแบบนี้คือหน้าตาของการเดินทางในอนาคต นอกเหนือจาก Urban Loop แล้ว อีกหนึ่งสิ่งที่โลกกำลังรอคือ Hyperloop ไอเดียโดยอีลอน มัสก์ที่ขณะนี้หลายบริษัทเทคโนโลยีกำลังพัฒนาต่อยอด คล้ายคลึงกันแต่เปลี่ยนจากการเดินทางรายบุคคลเป็นขนส่งมวลชน และที่สำคัญคือ Hyperloop เร็วยิ่งกว่าเครื่องบินโดยสาร ด้วยความเร็วสูงสุด หนึ่งพันสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เคล็ดลับคือท่อสุญญากาศที่ช่วยลดแรงเสียดทาน ประกอบกับพลังงานแม่เหล็กที่ช่วยให้รถโดยสารลอยตัวเหนือราง เมื่อต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาบริษัท Virgin Hyperloop ในสหรัฐเพิ่งจะทดสอบระบบในทะเลทรายของเนวาดาไป ขนส่งมวลชนแห่งอนาคตนี้เร็วขนาดที่ว่าระยะทางครึ่งกิโลเมตรใช้เวลาแค่ สิบห้า วินาทีเท่านั้น ที่ผ่านมายังไม่มีไฮเปอร์ลูปของบริษัทใดทดสอบกับมนุษย์มาก่อน ความก้าวหน้าของทางบริษัท Virgin Hyperloop จึงเป็นอีกก้าวที่สำคัญ ทางบริษัทคาดว่าอีก สิบ ปีข้างหน้าจะสามารถเปิดให้ใช้งานได้จริง ซึ่งจะเป็นการปฏิวัติการขนส่งมวลชนครั้งสำคัญ อนาคตที่เร็วกว่ากำลังจะมาถึง และอาจจะมาเร็วกว่าที่ใครหลายคนคาดคิด